HOT22 ขอเสนอ ติอาโก้ เมสซี่ พ่อใหญ่นามสกุลดัง ในวงการฟุตบอลปฏิเสธไม่ได้นะครับ ว่านักเตะที่ดีที่สุดในประวัติศาสตร์ลูกหนัง นักเตะที่ดีสุดในโลก นักเตะที่ดีสุดตลอดกาลในใจผม คงหนีไม่พ้นชายที่ชื่อลีโอเนลเมสซี่หนีไม่พ้นชายคนนี้ชายผู้เป็นดังตลอดกาลแห่งวงการฟุตบอล ชายที่เป็นเจ้าของสถิติอันบ้าคลั่งชายผู้ครอบครองรางวัลส่วนตัวอีกมากมายชายผู้เป็นเจ้าของรางวัลบัลลงดอร์ถึง 8 สมัย ชายผู้ที่มีคนเคารพรักมากมายทั่วโลกชายที่นักฟุตบอลส่วนมากเอาเป็นแบบอย่าง ชายที่ทำให้เด็กบ้าคลั่งไปทั่วโลก ชายผู้เป็นดั่งเทพเจ้าแห่งวงการฟุตบอลลีโอเนลเมสซี่ เขานั้นมีลูกชายคนโตชื่อติอาโก้ เมสซี่ เป็นเจ้าหนูวัย 11 ขวบ และคลิปนี้คือคลิปไวรัลที่แชร์ไปอย่างล้นหลามแชร์ไปอย่างทั่วโลกกับการเตะบอลและมีสาวๆมานั่งกรีดกราดถึง 3 คน ลูกชายของเขาติอาโก้ เมสซี่ ตอนนี้เป็นดังเพชรเม็ดงาม ตอนนี้เป็นดังขวัญใจไอดอลเด็ก คลิปวิดีโอของเด็กชายที่เตะบอลแล้วมีสาวกรีดกราดจะมีสักกี่คนในโลกนี้ที่ทำได้จะมีสักกี่คนที่เป็นอย่างเขา เขาเกิดมาอยู่ท่ามกลางความสมบูรณ์เกิดมาเป็นลูกของพระเจ้าแห่งฟุตบอล เกิดมาท่ามกลางความรักใคร่ของแฟนบอลที่มีแต่พ่อของเขา ติอาโก้ เมสซี่ พ่อใหญ่นามสกุลดัง แค่ชื่อเมสซี่ใครไม่รู้จักก็บ้าแล้วนะครับเมสซี่ เมสซี่ เมสซี่ ชื่อเดียวนี้สามารถสั่นสะเทือนวงการฟุตบอลได้มากมาย สามารถที่จะสั่นสะเทือนใจสาวๆได้ ในวันนี้คลิปไวรัลนั้นเผยแพร่ไปแล้วสามสาวตัวน้อยนั่งกรีดกราดให้กับติอาโก้ เมสซี่ เจ้าหนูวัย 11 ขวบลูกชายคนโตหัวแก้วหัวแหวนของลีโอเนลเมสซี่ ช่างเป็นคลิปที่ดีช่างเป็นคลิปที่น่าประทับใจกับการเตะมุมของเขา และในอนาคตเราอาจจะได้เห็นติอาโก้ เมสซี่นั้นขึ้นมาท้าทาย ขึ้นมาวัดรอยเท้ากับพ่อของเขา เขาจะสามารถแบกรับยุคสมัยต่อจากพ่อเขาได้หรือไม่ ไปติดตามกันกับติอาโก้ เมสซี่ พ่อใหญ่นามสกุลดัง